อันนี้ก็คือเป็นตัวของไรฝุ่นนะคะ เป็นการทดลองของต่างประเทศนะคะ เขาก็มีความพยายามว่าจะทำยังไงถึงจะลดไรฝุ่นได้นะคะ เขาก็ลองทำ condition ในห้องนะคะ ก็คือลองปรับให้อุณหภูมิเนี่ยมันน้อยอยู่ที่ สิบหก องศา แล้วก็ลองลดความชื้นนะคะ ให้ความชื้นสัมผัสเนี่ยน้อยกว่าห้า น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ พบว่าตัวไรฝุ่นเนี่ยมันเหี่ยวนะคะ ก็แล้วก็ตาย ในขณะที่เขาทำใหม่ค่ะ เขาก็เอาไอ้ตัวที่เหี่ยวเนี่ยมาใส่ความชื้นเข้าไปเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งวัน ก็พบว่าเอ่อตัวไรฝุ่นเนี่ยมันเต่งขึ้นมาได้ แล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ อันนี้การศึกษาเนี้ยเป็นการศึกษาที่บอกว่า เอ่อความชื้นและอุณหภูมิในห้องที่เราอยู่เนี่ยค่ะ มีผลมากๆ สามารถทำให้ลดปริมาณไรฝุ่นได้นะคะอันนี้เป็นการศึกษาของเอ่อโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ซึ่งน่าจะร่วมกับบริษัท SAIJO DENKI เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทำในคนไข้จริงนะคะ เป็นคนไข้เด็ก เจ็ด คนนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องเนี่ยควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในห้องนะคะ แล้วก็วัดปริมาณไรฝุ่นนะคะ ที่ ศูนย์ สอง สี่ และ หก เดือนนะคะ ผลเนี่ยพบว่าเวลาที่เราควบคุมอุณหภูมิความชื้นเนี่ยให้อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยสองเดือนเนี่ยปริมาณของไรฝุ่นเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆที่ สี่ และ หก เดือนเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ทำให้เอ่อ ทำอะไรบ้าง คือมีข้อดีอะไรบ้างในการลดไรฝุ่นนะคะ ข้อดีของการลดไรฝุ่นอันดับที่หนึ่งก็คือว่าเวลาที่สารก่อภูมิแพ้ปริมาณน้อยลงเนี่ยโอกาสที่คนที่ยังไม่ได้เป็นภูมิแพ้จะถูกกระตุ้นให้เกิดโรคภูมิแพ้เนี่ยก็จะน้อยลง พูดง่ายๆคือป้องกันไม่ให้เป็นโรคภูมิแพ้นั่นเอง ข้อที่สองสำหรับคนที่เป็นแล้วอะค่ะ เวลาที่เราไม่เจอสารก่อภูมิแพ้ก็จะไม่กระตุ้นให้เกิดอาการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้เราไม่เจอสารก่อภูมิแพ้พวกนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคุณภาพอากาศข้อแรกที่เราต้องการก็คือลดสารก่อภูมิแพ้นะคะ